คะ รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะ พี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟค่ะ พี่เนื้อผ้ามีน้ำหนัก ผ้าทิ้งตัวนะคะ ตัวนี้ผ้าวูลเวฟผ้าเทพนะซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อผ้าไม่ย้วยนะคะ พี่เนื้อผ้านะคะ พี่หนานุ่มใส่สบายตัวนี้ผ้านะคะ ไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆใส่ยาวๆเป็นปีเลย พี่บอกเลยว่าเซ็ตนี้พี่คุ้มมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่ตัวเสื้อนะ พี่จะเป็นงานปักให้อย่างดีเลยพี่ดูนะ ตรงนี้งานปักไม่ใช่งานสกรีนนะคะ ผ้าดีมากๆ ตัวเสื้องานเป็นคอกลมนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะ เป็นงานปักให้อย่างดีนะคะ พี่เดี๋ยวดูตัวเสื้อก่อนนะ ตัวเสื้องานปักอย่างดีค่ะ พี่ส่วนด้านหลังนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะ เรียบๆอย่างนี้เนื้อผ้านะคะ พี่เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีด ข้างหน้าเป็นงานปักให้อย่างดีนะคะ พี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายด้วยงานของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ พี่แยกชิ้นใส่สวยๆได้เลย ตัวเสื้อนะคะ พี่ อกหน้าผ้า ห้าสิบ ความยาวเสื้อ ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไป ไม่เกิน ห้าสิบ ใส่สวย ผ้านุ่มยืดใส่สบายมากตัวนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆ ตัวเสื้อว่าสวยแล้วนะ พี่งานปักอย่างดีนะ ตัวนี้ แล้วพี่ดูตัวกางเกงนะคะ พี่กางเกงคือทรงที่สวยมากลูกค้า พี่ดูทรงกางเกงนะคะ แล้วผ้าดีมากๆ เนื้อผ้าทิ้งตัว เนื้อผ้าไม่ย้วยนะ กางเกงนะคะ พี่เอวก่อนยืด สามสิบสอง ยืดสุด สี่สิบ ความยาวกางเกง สามสิบเก้า นิ้วนะคะ ทรงสวยมากๆ สะโพก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ใส่สบายค่ะ พี่และมีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้เป็นทรงที่สวยมากๆเลยพี่ เซ็ตสองชิ้นแบบนี้นะคะ พี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงเลยนะพี่ ทั้งเซ็ตแบบนี้ค่ะ แยกชิ้นใส่สวยๆได้เลย ให้พี่แค่ สองเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ พี่งานสวยมากๆนะ เซ็ตผ้าเทพผ้ายืดบุญเวฟ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะบอกสีนะพี่และพี่งานสวยมากๆนะ เซ็ตผ้าเทพผ้ายืดบุญเวฟ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะบอกสีนะพี่แล้วเสื้อได้ทั้งกางเกงนะ เซ็ตแดงเลือดหมูค่ะ เซตนี้ค่ะ พี่จะเป็นเซตสี ดำค่ะ พี่เป็นเซตสีดำนะ เซตนี้นะคะ พี่จะเป็นเซตสี น้ำตาลทองค่ะ พี่เซตน้ำตาลทองนะ เซตนี้นะคะ พี่เขียวขี้ม้านะคะ ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์เขียวขี้ม้าทางเสื้อทางกางเกงนะ เซตนี้นะคะ พี่จะเป็นเซตสีส้มชานะ พี่ถ้ารับเซตนี้พิมพ์ส้มชาค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตสีเทานะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นเซตสีเทานะคะ พี่ตัวนี้ทางเสื้อทางกางเกงเข้าเซตสวยๆเลยค่ะ และเซตสุดท้ายนะคะ พี่จะเป็นเซตสีเขียวมิ้นท์ถ้ารับตัวนี้พี่ต้องพิมพ์เขียวมิ้นท์นะ เป็นเขียวอมฟ้านะคะ พี่เขียวออกฟ้าฟ้าขอเรียกเขียวมิ้นท์นะ ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ เซตสวยๆแบบนี้ เซตผ้าเทพผ้ายืดวุ้นเวฟผ้าดีมากๆ ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะตัวนี้นะ เซตนี้นะคะ พี่จะเป็นเซตสีเทานะคะ พี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ เซตนี้ค่ะ พี่จะเป็นเซตสี ส้มชาค่ะ เขียวขี้ม้านะคะ พี่ตัวนี้นะ เซตนี้ค่ะ พี่น้ำตาลทองค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตสีดำนะคะ พี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกง ทรงสวยมากๆ และงานใส่ได้จริงนะคะ พี่เซตนี้ค่ะ พี่จะเป็นเซตสี แดงเลือดหมูนะคะ เซตสีโอรสค่ะพี่ เซตโอรสนะคะ ตัวนี้ เซตสีส้มอิฐนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นส้มอิฐนะ เซตสีกะปินะคะ ตัวนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีกะปินะ และเซตสุดท้ายค่ะ พี่เซตนี้จะเป็นเซตสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่รับตัวนี้พิมพ์ชมพูนะ ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะ